พ่อ
ลูกค้า
เฮ้ยอะไรอะ
เฮ้ย ลูกค้ามาแล้วเร็ว
เอาอะไรดีครับ
เอาก๋วยเตี๋ยวหมี่เหลืองครับ
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับลูกค้า
ๆโอ้
ได้แล้วครับลูกค้า
ขอบคุณครับ อืมอร่อยครับพ่อพ่อ
เฮ้ยอะไรอ่ะทำไมตบโต๊ะดังจังอะ
อร่อยมาก
พ่อค้าก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยหนึ่ง
จัดไป
อู้อากาศดีจังเลย
รอสักครู่
อร่อยไหมโอเค
ได้แล้วครับ เนื้อเน้น
โอเคอุ้ยน่ากินมาก โอ้โห ที่นั่งสุดชิล บรรยากาศดีมาก
ๆร้านผมคือร้านกังหันลม
โอ้
คำเล็กจัง
ลูกค้า
อะไร
อร่อยมาก